มีเรื่องมาหลอนพอดแคสต์ บ่รู้ว่าจะเป็นบุพเพที่ชักนำหรือเวรกรรมที่นำจองเฮ็ดให้มาเจอเหตุการณ์แบบนี้ บ้านพักที่ว่างเปล่า ในย่านชานเมืองแห่งหนึ่งที่มีผู้คนย่างผ่านมากหน้าหลายตา หนึ่งในนั้นก็มีนักศึกษากลุ่มหนึ่งได้เดินทางกันไปทัศนศึกษาอยู่ที่ต่างจังหวัด พวกเขาเดินทางกันตั้งแต่เช้าจนฮอดมืดฮอดค่ำ ในที่สุดก็ต้องหาที่พักกันก่อนในมื้อนั้น เพราะว่าอ่อนเปียเพลียแรงจากการเดินทางมาเบิดมื้อเบิดเว็นแล้ว หลังจากที่พากันหาที่พักอยู่โดน เพราะว่าแต่ละทีที่ไปนั้นมีคนจองเต็มหมดแล้ว แต่ก็ยังโชคดีที่ยังพอมีโรงแรมอยู่หม่องหนึ่งที่มีที่ว่างมีห้องพักว่างให้พวกเขาได้เช่ากันอยู่พอดี แต่ก็เป็นที่น่าแปลกใจ เพราะว่าโรงแรมหม่องนี้บ่ค่อยมีผู้คนเดินผ่านไปผ่านมาคือกับโรงแรมอื่นๆที่พวกเขาได้เข้าไปสอบถาม อยู่หม่องนี้เงียบสงบ บรรยากาศวังเวงแปลกๆ แต่ว่าเพราะความเหนื่อยล้าในการเดินทางไกล พวกเขาก็บ่มีตัวเลือก เนื่องจากอยู่หม่องอื่นได้เต็มเบิดแล้ว มีหม่องเดียว จังเฮ็ดให้พวกเขาตัดสินใจ ขอเช่าห้องพักนั้น พอไปเช็คอินแล้ว ได้กุญแจมาต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปเก็บข้าวเก็บของ เก็บสัมภาระเจ้าของกันไว้อยู่เทิงห้อง แล้วก็ลงมากินข้าวอยู่ร้านข้างๆของโรงแรม ร้านที่ขายอาหารตามสั่งบรรยากาศก็พอใช้ได้ ตกแต่งแบบตาฮักตาแพงเก๋ไก๋ไปอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าคนก็บ่ค่อยมีอีกละ จักว่าเป็นเพราะอีหยัง รสชาติอาหารที่กินก็แซ่บดีพอใช้ได้ สร้างความฉงนสนเท่ใจให้กับพวกเขาเหล่านั้นอยู่พอสมควร แต่ว่าพวกเขาก็บ่สามารถที่จะหาคำตอบได้ แล้วก็ปัดความสงสัยนี้ออกจากหัวใจของเขาไป หลังจากพวกเขากินข้าวกันเสร็จแล้วก็พากันกลับไปอยู่ห้องพัก ต่างคนก็ต่างฟ้าวเข้านอน เพราะว่ามื้ออื่นจะต้องเดินทางกันแต่เช้า เพื่อที่จะได้ไปถึงที่หมายกันไวๆ พอทุกคนหัวถึงหมอนก็พากันหลับไหลไปโดยเร็ว แต่แล้ว แต่ละคนเพียงนิทราได้บ่กี่ชั่วโมง ทุกคนก็ต้องสะเดิดตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะว่าได้ยินเสียงคนฮ้องไห้โหยหวนดังมาจากชั้นล่าง แต่ก็บ่ฮู้ว่าเสียงมันดังขนาดใด แต่ก็ดังจนว่าเฮ็ดให้นักศึกษาซุคนสะเดิดขึ้นมากลางดึกได้ โรงแรมห้องพักที่พวกเขาไปพักมีแค่พวกเขากลุ่มเดียวเท่านั้น เพราะว่าหยังติ เพราะว่านอกจากพวกเขาแล้วก็สังเกตได้ว่าบ่มีกลุ่มอื่นที่ให้ความสนใจกับเสียงฮ้องโหยหวนที่ดังขึ้นมานี้ พอสิเฮ็ดให้พวกเขารู้สึกอุ่นใจขึ้นมาจักหน่อยแน่ แต่โดยความที่สงสัย พวกเขาจึงได้ย่างลงไปเบิ่งข้างล่างโรงแรม ด้วยความงัวเงียจากการสะเดิดสะเดอลุกขึ้นมากลางดึก แต่ว่าพอพวกเขาลงไปทางล่าง เสียงนั้นก็เงียบหายไป กลับบ่มีอิหยังเกิดขึ้น แล้วกลับบ่มีผู้ใดจักคนอยู่ทางล่างอยู่หน้าเคาน์เตอร์ แต่สิว่าไปแล้ว สิบอกว่าบ่มีผู้ใด กะบ่แม่นเลย พวกเขาได้เห็นเงาผู้หญิงที่กำลังหันมามองพวกเขาอย่างซาๆ เงาดำๆนั้นกะค่อยๆหายไป โดยที่พวกเขาได้แต่อึ้งตะลึงอยู่หม่องนั้น จากนั้นภาพทั้งหลายก็ตัดวูบไป เพราะว่าหลังจากนั้นพวกเขาก็จำอิหยังบ่ได้อีกเลย พอรุ่งแจ้งแสงสว่างเช้าขึ้นมาฟ้าสาง พวกเขาก็ได้ตื่นขึ้น กลับปรากฏว่าพวกเขาได้นอนกันอยู่ตารางนั่นเอง นอนอยู่กลางพื้นเบิดคืน พวกเขาก็ฟ้าวกันไปเก็บข้าวเก็บของ เตรียมเดินทางกันต่อ แต่ว่าก่อนที่ออกจากโรงแรม พวกเขาก็ถามเจ้าของโรงแรมนั้นว่า เมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงคนฮ้องไห้โหยหวนบ้างหรือบ่ แต่คำตอบที่พวกเขาได้ยินคือ บ่เลย บ่มีผู้ใดได้ยินเสียงอิหยังกันทั้งสิ้น มันสิเป็นไปได้จั่งใด ทั้งๆที่พวกเฮาทุกคนได้ยินคือกันเบิด พวกเฮาก็ฟ้าวจำเอาออกจากนั้น ออกไปจากโรงแรมหม่องนั้น แต่ว่าแค่ระยะเวลาบ่ถึงเสี้ยวนาทีที่พากันฟ้าวจำเอาย่างออกมาจากโรงแรมนั้น พวกเขาได้หันกลับไปเบิ่งที่พักข้างหลังมื้อคืนนี้ก็ต้องได้รับความประหลาดใจ เพราะกลับปรากฏว่า โรงแรมและร้านข้าวที่พวกเขาได้พักอาศัยและกลับไปกินข้าวกินอาหารกันนั้นบ่รู้ว่าหายไปไส หมู่ที่มานำกันต่างตีแขนกันเพื่อให้ทุกคนได้มีสติรู้สึกโตว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี้บ่แม่นเรื่องที่เฮาฝันไป แล้วจังซี่มื้อคืนพวกเฮาไปพักอยู่หม่องใด อาหารการกินที่พวกเฮาไปกิน ร้านค้าร้านนั้นมันอยู่หม่องใด มันคืออิหยังกันแน่ หรือว่าพวกเฮาได้หลงเข้าไปยังมิติลึกลับเข้าให้แล้ว มีเรื่องมาหลอนพอดแคสต์